สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วัด ความหมายของวัด และวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนากันนะครับ ความหมายของวัดในพระพุทธศาสนา วัดหมายถึงสถานที่ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีอุโบสถ พระวิหาร พระเจดีย์ รวมทั้งมีพระภิกษุสงฆ์อยู่อาศัย เป็นสถานที่น่ารื่นรมยินดี สะอาด สงบ เป็นสัปปายะ เหมาะแก่การบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญา สอดคล้องกับพระธรรมกิตติวงศ์ได้ให้ความหมายว่า วัด เป็นคำที่ใช้เรียกสถานที่ทางพระพุทธศาสนามาแต่โบราณ เป็นคำเรียกรวมที่ดินและอาคาร เช่นอุโบสถ วิหาร ศาลา กุฏิ ที่ตั้งอยู่บนที่ดินนั้นด้วย วัดที่ถูกต้องสมบูรณ์ คือวัดที่ได้รับอนุญาตให้ตั้งวัดถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นนิติบุคคล แต่ในทัศนะของชาวพุทธทั่วไป วัดหมายถึงที่อยู่ของพระสงฆ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เป็นสัญลักษณ์ความสงบร่มเย็น สะอาด ร่มรื่น เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม และเป็นสถาบันอุดมคติ เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงเจตคติด้านพื้นฐานของมนุษย์ เปลี่ยนแปลงเจตคติของสังคม โดยการตั้งสังคมอริยสงฆ์ ซึ่งมีปัญญาและกรุณาเป็นตัวนำ มีความบริสุทธิ์ สะอาดเป็นพื้นฐาน เป็นสถานที่วัดภูมิธรรม และภูมิความรู้ของศาสนิกชน ผู้ประพฤติตามธรรมวินัยของพระศาสนา ประเภทของวัด หลังจากพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่และเกิดความเจริญรุ่งเรืองไปยังดินแดนต่างๆ เกิดศรัทธาต่อพระพุทธศาสนิกชนและได้สร้างวัดเพื่อที่จะอยู่อาศัยและประพฤติธรรมแก่พระสงฆ์ จึงทำให้วัดปรากฏอย่างแพร่หลายทั้งในเมืองใหญ่และชนบท พระภิกษุในเวลาต่อมาจึงมีลักษณะสองแบบคือ ฝ่ายหนึ่งซึ่งนิยมอยู่ชิดติดกับวัดภายในชุมชน โดยมุ่งเน้นคันธุระ คือการมุ่งศึกษาเพื่อให้รู้ถึงพุทธพจน์ พอจบแล้วก็จะเป็นอาจารย์ฝ่ายคันธุระ กับอีกฝ่ายหนึ่งพอศึกษาจบแล้วต้องการศึกษาวิปัสสนาธุระต่อไป ปลีกออกจากความวุ่นวายของโลกออกสู่ป่า เพื่อแสวงหาความวิเวก มุ่งเน้นทางวิปัสสนาธุระ จึงแบ่งพระออกเป็นสองฝ่าย โดยเรียกฝ่ายที่อยู่ในชุมชนว่า พระคามวสี สถานที่อยู่ของพระคามวสีเรียกว่า วัดคามวสี และเรียกฝ่ายที่อยู่ป่าว่า พระอรัญญวสี สถานที่อยู่ของพระอรัญญวสี เรียกว่าวัดอรัญญวสีนั่นเองครับ กำเนิดวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาหลายท่านอาจนึกไปถึงวัดแห่งแรกสุดนั่นคือ วัดพระเวฬุวัน คำว่าเวฬุวันแปลว่าป่าไผ่ เป็นที่เสด็จประพาสของพระมหากษัตริย์ มิใช่เฉพาะพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ หากมีมาแต่ก่อนสมัยรัชกาลพระองค์ มีประวัติที่น่าสนใจว่า วัดพระเวฬุวัน มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาลันทกะนิวาปสถาน สถานที่ให้เหยื่อกระแต หรือสถานที่เลี้ยงกระแต แสดงว่ามีกระแตมากมายในป่าไผ่นี้ โดยสมัยหนึ่งพระราชาเมืองนี้ได้กลับจากล่าเนื้อมาบรรทม พักผ่อนอยู่ใต้กอไผ่ ขณะเผลอหลับไป อสรพิษร้ายตัวหนึ่งผ่านมายังพระราชาบรรทมอยู่ เพราะเสียงกระแตดังร้องลั่นไปทั่วป่าจึงพลันสะดุ้งขึ้น พระองค์จึงรอดจากการถูกอสรพิษกัด เพราะฝูงกระแตช่วยปลุกให้ตื่นบรรทมนั่นเองครับ เมื่อหลังจากนั้น ทรงสำนึกถึงบุญคุณของฝูงกระแต จึงทรงประกาศให้ป่าไผ่นี้เป็นอุทยานสงวนสัตว์ โดยเฉพาะกระแต พระราชทานทรัพย์ตั้งเป็นกองทุนสำหรับซื้ออาหารเลี้ยงกระแต ตั้งแต่นั้นมาป่าไผ่นี้จึงมีนามเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลันทกะนิวาปสถานนั่นเองครับ สวนป่าไผ่เวฬุวันแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเรียกว่ากลันทกะนิวาปะที่พระราชทานเหยื่อกระแตดังที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาได้อุทิศถวายเป็นสังฆารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ต่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เมื่อคราวที่พระองค์เสด็จมาโปรดชาวเมืองกรุงราชคฤห์ข้าราชบริพาร และทรงพระเจ้าพิมพิสารจนได้บรรลุธรรม อีกส่วนหนึ่งของป่าไผ่นี้เรียกว่า โมระนิวาปะ ที่พระราชทานเหยื่อแก่นกยูง เป็นที่พักของพวกนักบวชปริพาชก ซึ่งเป็นการแสดงถึงความที่พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภ์ นอกจากทรงให้ความอุปถัมภ์แก่พระพุทธศาสนาในฐานะทรงเป็นพุทธมามกะแล้ว ยังทรงเผื่อแผ่ถึงลัทธิศาสนาอื่นด้วย วัดเวฬุวันมหาวิหาร เป็นสถานที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาหลายพระสูตร และพระชาดกบางเรื่อง พระเวฬุวันมหาวิหารยังมีความเป็นโรงพยาบาลสงฆ์แห่งแรกอีกด้วย เพราะหมอชีวกะโกมารภัจจ์ นายแพทย์ประจำราชสำนักของพระเจ้าพิมพิสาร มีความเลื่อมใสในพระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ ได้ปวารณตนเป็นผู้ถวายการรักษาพระบรมศาสดาและพระภิกษุผู้ป่วยไข้ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าทรงถูกเทวทัตทำร้าย พระภิกษุสงฆ์จึงกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์มาที่วัดเวฬุวันมหาวิหาร และหมอชีวกะ จึงถวายการรักษาให้กับพระองค์นั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับความรู้วันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ